สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมนะครับไม่ได้เข้าเกม Dragoon Academy เนี่ยมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ เพื่อนผมเนี่ยมันทักมาบอกว่าให้ลองเข้ามาเล่นดูนะครับเพราะว่ามันมีอะไรให้รับมากมายเลย คือพอเข้ามาแล้วเนี่ยจากที่เลเวลผมตามไม่ทันนะครับ คือมันมีให้เราเนี่ยสามารถกดรับนะ ซึ่งเป็นการกดรับที่อัพเลเวลได้ไวมากๆครับ แล้วก็มีของมีอะไรพวกนี้ให้สารพัดมากมายนะเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเวลตามทันคนอื่นเขานะครับ ตอนนี้ก็คือเลเวล 72 แล้วล่ะนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องตามไปอีกนะครับ เพราะว่าตอนนี้เลเวลคนอื่นเขาอาจจะไปไกลกว่านั้นนะ ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ลองกลับเข้ามาเล่นกันดูนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำนะครับสกิลที่ผมใช้ในการฟาร์มของอาชีพ Assassin นะครับ ใครที่ไม่รู้จะอัพสกิลอะไรยังไงเนี่ย หรือว่าต้องใช้อะไรเนี่ย ลองดูอันนี้เป็นแนวทางได้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ย ฝากเพื่อนๆเนี่ยเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เมื่อกดแล้วนะครับก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยนะว่ามีสกิลไหนบ้างที่พอจะอัพเอาไปใช้เก็บเลเวลได้ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่นะครับสกิลทั้งหมดที่ผมใช้เนี่ย มันก็จะมีอยู่ไม่กี่สกิลนะฮะอันนี้ก็โชว์ให้ดูแล้วนะ หลักๆเลยนะครับสกิลเนี่ย แบบนึงเดี๋ยวผมค่อยมากดรับได้ไหมอ่ะโอ้โห นี่นะครับสกิลที่ผมใช้ก็จะมีตามนี้เลย อันนี้สำหรับการลง dungeon นะ คือการลง dungeon เนี่ยผมจะใช้สกิลนี้อัพมาที่เลเวล5นะครับเป็นสกิลฟาดฟันไร้เงานะครับซึ่งสกิลนี้เนี่ยมันจะทำให้ศัตรูนะครับที่อยู่ในเส้นทาง 12 เมตรเนี่ยได้รับ damage แล้วก็ติดพิษด้วยนะครับ แล้วก็สกิลต่อมาก็จะเป็นสกิลนี้ครับระเบิดตัวนี้เนี่ยพายุใบมีดนะครับมันจะเคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูงนะครับแล้วก็จะใช้เครื่องหมาย combo 3 แต้มนะครับสร้าง damage อันนี้ก็เป็นสกิลที่ดีเลย แล้วก็สกิลต่อมานะครับก็คือพายุแสงชั่วขณะนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะสร้าง damage นะครับแล้วก็สะสม damage ไปในตัวด้วยนะครับแล้วก็ลดความเร็วของศัตรูลง 3 วินาทีเนี่ยพร้อมใช้เนี่ยแล้วก็ยังสามารถติดพิษอีกด้วยนะครับทุกๆวินาทีเลยนะครับ 15% damage เป็นเวลาทั้งหมด 5 วินาทีนะครับนี่ผมก็เลยเลือกที่จะใช้สกิลนี้ด้วยสกิลที่2นะครับแถบที่2เนี่ยก็จะเป็นสกิลเพิ่มความเร็วนะครับอันนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยตีได้เร็วขึ้นนะครับปล่อยสกิลได้เร็วขึ้นนั่นเอง อันต่อมาก็จะเป็นพายุใบมีดนะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นที่อัพมาจากอันแรกนะก็คือพายุใบมีดเนี่ยทำให้เป้าหมายติดพิษได้รับ damage เพิ่มสูงขึ้นนะครับ สำหรับสกิลนี้ค่อนข้างจะสำคัญเลย แล้วก็สกิลต่อมานะครับ ปล่อยสกิลนะครับจะไม่ลบสถานะพรางตัว แต่ว่าเมื่อปล่อยแล้วเนี่ยมันจะได้เครื่องหมาย combo เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับก็จะสร้าง damage เพิ่มเติมขึ้นให้กับเราด้วย แล้วก็อันสุดท้ายในแถวที่3นะครับเนี่ยก็จะเป็นอันนี้ถ้าไม่ตายนะครับก็คือซ่อนตัวนะครับทันทีที่โยนใบมีดจำนวน 6 เล่มเนี่ยนะครับมันจะหมุนอย่างรวดเร็วแล้วก็สร้าง damage สะสมนะครับตามนี้เลย แล้วก็ได้รับ buff นะครับ เพิ่มความเร็วอีก 50% นะครับ นี่ถือว่าเป็น skill ที่โคตรดี แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับ skill ซ่อนตัวเนี่ย skill นี้เนี่ยหลังจากที่เราใช้แล้วนะครับ มันจะเข้าสู่สถานะพรางตัว 5 วินาทีนะครับ แล้วก็สามารถปล่อย skill ได้อีกครั้ง แล้วก็ลบล้างสถานะพรางตัวนะ เมื่อเราปล่อย skill นะครับ มันจะเข้าสู่สถานะนี่เลยขจัดล่องหนนะครับ เมื่อเราใช้ร่วมกับใบมีดบินนะครับแล้วก็พร้อมทั้งแฝงเอฟเฟกต์นะครับ ตรึงล่างวินาทีนะครับ เอฟเฟกต์ฟื้นฟู 8 วิลบ 50% นะครับ ก็คือศัตรูจะโดนลบการฟื้นฟูเนี่ย 50% เลยนะ เมื่ออยู่ในสถานะขจัดล่องหนเนี่ยจะได้รับโบนัสเพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็คือ damage แล้วก็อัตรา critical หลบหลีกต่อเนื่องเนี่ยทั้งหมดเนี่ย 3.5 วินาทีนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็น skill ที่ผมใช้นะครับ แล้วก็เอาไปใส่วงล้อก็จะมี skill ทั้งหมดเนี้ยนะครับ3 skill แล้วก็อันนี้อีก1 skill ส่วนอันนี้เนี่ยมันจะเป็น passive อยู่แล้วนะครับสำหรับ skill นี้นะทุกคนอันนี้ก็จะเป็น skill ที่ผมใช้นะครับ ส่วน skill ขั้นต่อมาก็จะเป็นการลง arena นะครับ การลง arena เนี่ยผมก็จะอัพมาแบบนี้นะก็คืออัพนี่10อันนี้10แล้วก็อันนี้6นะครับ อันนี้5 5 3นะครับ แล้วก็อันต่อมาก็จะเป็น10แล้วก็5นะครับ แต่ว่าแล้วแต่ชอบนะ จริงๆการอัพ skill ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ลองดูลองอัพหลายๆแบบดูก็ได้นะ เพราะว่ามันสามารถลดเลเวลเพิ่มเลเวลได้นะครับ อันนี้คือดาบ2คมนะสำหรับสายอาชีพ Assassin นั่นเอง ทีนี้นะครับเราก็ไปลองดูนะว่าไอ้ skill ที่เราเอามาเนี่ยมันโอเคหรือเปล่านะครับ มันจะติดที่บ่อยหน่อย เรียบร้อย เห็นไหมแป๊บเดียวเอง จบมอนได้ง่ายๆเลยนะครับ
นี่แบบนี้
ทีนี้นะครับเราก็ได้ skill อะไรมาพร้อมแล้วแหละ แต่ว่าตัวมันละคร มันยังไม่เก่งขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปอัญเชิญกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีตั๋วอัญเชิญเนี่ยทั้งหมด 113 ใบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะสามารถสุ่มได้ทั้งหมด 10 โลนะ 11 โลสิ11 โลนะครับในการสุ่ม หาตัวที่ต้องการนะครับ ผมก็อยากได้พวกมังกรอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ สุ่มเลยละกัน ไข่สีทอง โอ้โห สีทองไม่มาเลย จริงๆอยากได้สีทองนะครับ ไม่อยากได้สีม่วงแล้ว ต่อไปครับ มาแน่ สีทองอันนี้มาแน่ มาแน่นอน ต้องมาแล้ว นี่ไง นี่ไง ได้ไข่ทองมาใบหนึ่งเพื่อน
ยินดีด้วย ได้รับสัตว์เลี้ยงสีส้ม
ได้ เพลงแจ๊สแมวอสูร ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อะนะ เพราะว่าผมมีแล้ว ได้ไหม ไปกันแบบเร็วๆเลยละกัน เหลือเท่าไหร่เหลือ8โอเค มาไหม
ยินดีด้วยได้รับสัตว์เลี้ยงสีส้ม
ขอไม่ซ้ำ เจ้าชายกบผมมีแล้ว ได้ไหม
ยินดีด้วย ได้รับสัตว์เลี้ยงสีส้ม
พ่อมดสลาม พ่อมดสลามผมมีแล้ว แย่ว่ะ ดวงผมไม่มาทางกาชาเลยแน่ๆเลยทุกคนครับ โอ้โห ขาวพรด ขาวพรด เกลือจัด เหลืออีก5โล เดี๋ยวๆผมไม่น่ารีบเปิดเลยเมื่อกี้มันมีกล่อง
ยินดีด้วย ได้รับสัตว์เลี้ยงสีส้ม
พ่อมดสลามผมใส่ได้เอาไปใช้อัพจริงๆ นี่ไง เลือกได้1ตัว ผมเลือกอันนี้ เลือกรางวัล1ชิ้นก่อน นี่ไงเลือกแล้ว แล้วไง ต้องไปอันนี้เหรอเนี่ย รายวันผมเข้ามารับยัง โอ้โห มันคือเติมเลยอะทุกคนครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้องเลือกอันนี้ใช่ไหม เอาท่าน้ำแล้วกัน โอเค อย่างเงี้ยได้เฉย ไป
ยินดีด้วย
เปิด
ได้รับสัตว์เลี้ยงสีส้ม
โอ้โหกบอีกแล้ว โอ้โห เหลืออีก2 โอเค ได้ไหม สีทอง
ยินดีด้วย ได้รับสัตว์เลี้ยงสีส้ม
เฮ้ย ตัวนี้ผมยังไม่มีปะ กระต่ายกระโจก มีแล้วแหละ ถ้าอย่างเงี้ยมีแล้ว หมด โอ้ย อัญเชิญอีก6ครั้งได้ SSR หมดแล้วจ้า หมดแล้วจ้า อ๋อ สุ่ม ตัวใหม่ ตัวใหม่ ส่วนมังกรเนี่ยนะ ไม่ได้เลย ชุดสวยมากครับ เนี่ย พวกรายวันเนี่ยเข้ามารับกันได้นะ สำหรับใครที่ไม่ได้เข้ามานานแล้วนะครับ แนะนำว่าให้ลองเข้ามาดู มีอ่างเปาให้รับด้วย แต่ว่าผมไม่ค่อยได้เข้ามาทำหรอก มันทำไม่ทัน <coughs> นี่แหละ ประมาณนี้นะครับ หรือใครยังไม่ได้ทำอะไรเนี่ยก็ลองมาทำตรงนี้ดู เดี๋ยวลองไปพัฒนาตัวละครกันสักหน่อยละกันนะ จากที่เราได้ของได้อะไรมาเยอะแยะมากมายนะครับ ผมจะไปเน้นอัพที่มังกรนะ คือการไอ้เกมเนี้ย การที่เราจะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นได้เนี่ย มันจะต้องอัพหลายๆอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยง อาวุธชุดอะไรต่างๆ หรือว่าการอัพขั้นพวกนี้เนี่ย มันทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นได้ทั้งนั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีอะไรให้อัพเนี่ยก็จัดไปเลยครับ อย่ารอช้า หมด <laughs> เยลลี่หมด อัพดาว พาหนะใหม่หรอ ผมอยากได้อ่ะ คือถ้าอัพอีกขั้นหนึ่งมันจะได้ขี่มังกรไง แต่ว่ามังกรผมเสือกมีตัวเดียวด้วย อัพขั้นด่วน เลือกทั้งหมดไป นี่ อัลบั้มปลดล็อกอัลบั้มก็ได้ นี่ พวกนี้ด้วยนะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ได้มาเยอะมากอะ BR นี่แหละ ตัวละครเราจะเก่งจากตรงนี้แหละ ทุกคน เป็น2ดาว เนี่ยครับ แล้วก็ปลดอัลบั้ม นี่ เป็นไง โคตรเยอะ พวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะ เราจะอัปเกรดให้นี่ซะหน่อย นี่เยอะ เอาสัก40เอาขอบวก9 เอ้ย บวก10อ่ะ โอเค บวก10ให้หมด โอเค ประมาณนี้นะครับ เห็นปะยิ่งเราอัปเกรดพวกนี้ได้เยอะเท่าไหร่เนี่ย ตัวละครเราก็จะยิ่งเก่งขึ้นเท่านั้นนะครับทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ ยังไงก็ลองมาเล่นกันดูแล้วกันนะครับสำหรับเกม Dragoon Academy นะ ผมว่าภาพมันก็โอเคดีนะ น่ารักน่ารัก แล้วก็ มันก็เพลินๆดีนะครับ ลงนู่นลงนี่คือแบบเล่นแบบไม่ต้องเติมเยอะก็ได้ หรือจะเติมแบบหนักๆหน่วงๆก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลย โอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับ ในก่อนที่จะจากกันเนี่ยนะเพื่อนๆ ฝากเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ เป็นเกมอะไรหรือว่าข้อมูลอะไรก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับ บางทีอาจจะไปเล่นเกมเด็กๆบ้างนะครับทุกคน โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะ